หลวงพ่อประเดชก็บอกว่า อยู่นี่นะโยมมันบิณฑบาตไม่ไหว
มันหนาวเกินไป
<laughs> มันบินไม่ไหว เราก็ หัวเราะเวลาสนทนากับท่านก็สนุกดี
พี่ก็
เริ่มวันนี้
เอาผ้าคลุมหัว
ฝนตกนะครับ อุณหภูมิ1 ถึง 6 องศาทั้งวัน
Four umbrella inside the car.
วันนี้
In the car.
ใช้คลิปติดผมแบบ
Oh, you want to walk too?
ใหม่ วันฝนตกต้องใช้แบบนี้ใช่ไหม เราจะไปวัดไทยนะ
The Thai flag over there.
Ah, yeah.
Yeah, we
Yeah, don't go too fast. You're gonna turn now.
okay. <laughs>
วัดปากน้ำญี่ปุ่น
Wat Paknam
อ้าว yeah.
Nippon.
Yeah. วัดปากน้ำ
Am I right?
Yeah, วัดปากน้ำปากน้ำ means
Mouth water.
<laughs> the Gulf, the Gulf.
What is the temple? Temple? What is temple?
ปากน้ำ is like entrance of river.
Okay.
Really?
Yeah, the Gulf.
พอแปลปาก น้ำภาษา
I was always thinking someday to visit it, but
ปากมัน ว่าไหม
I always just pass this road
ถาม
going back and forth between my parents and my home.
เอาวะ เอาวะ
You see the monk in the Thai cuisine that we went to eat, and you saw this monk photo.
Oh,
Yeah,
Gyocha?
เอานุ่นจ้ะ
he from Wat Pak Nam. He from the temple named Pak Nam also, same name as this one we going to.
Oh, I don't know why they built
Mm.
Thai temple this area. <laughs> I have no idea.
Yeah. Is it considered far?
This is countryside.
อีสานแหละนึกว่าอยู่ไทย
Why they build it here?
No idea.
Maybe it's a Thai community here.
I doubt it. <laughs>
คิดว่าจะมีคนไทย
อืม
It's my first time too.
แหละช่วงปีใหม่
วัดปากน้ำญี่ปุ่น
มันไม่ใช่วัดปากน้ำภาษีเจริญ
โอ้โห สร้างแบบสวยอ่ะ And outside they have Tom Yam Goong sell.
Where?
<laughs> No, I know. I just like you see this.
Oh, this is a vegetable.
อย่าบอกนะว่าติด
There. Oh, there's a parking space.
เข้าทางนี้
โคตรไทยเลยอะ
This is a solar cells
Right, solar panel.
thing.
But it says
วัดปากน้ำญี่ปุ่น
Nippon. Nippon or Nippon?
ญี่ปุ่น
Okay.
ญี่ปุ่น
Maybe some, is it school or something?
อาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
It looks like a school.
I think maybe it's a house.
It's a house for monk.
Oh, is that right?
Yeah.
Can we park somewhere?
อาคารสักกะโกปาน พญานาคอยู่ด้านหลัง
Dragon?
Naga is the back.
Huh?
Naga.
What's that?
Go park there maybe.
The giant snake.
We park here. Happy New Year.
You have already?
Huh? I'll be right back.
คะ ไม่ค่ะ มาอยู่บ้านเพื่อน
My feet gonna be cold. My feet.
เป็นเจ้าตระกูลวิเศษนะคะ
มันแดดดี
ちょっと待ってです。
ทำงาน
ตามมอง
มันไม่สบายร่างกายดิมันไม่ได้ออกกำลังกายหรืออะไรยังไงหรือเปล่า ไม่ได้ออกกำลังกาย
ขนาดได้นอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิ สปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากังทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาคาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาห กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
โอเค
ไม่นั่นนะเอานั่นแหละเอามาเป็น อันนี้มาแจกให้เท่าทันเล่นๆเฉย
<laughs> วัดสร้างนานหรือยังครับหลวงพี่ครับ
สร้างตั้งแต่ ปี2540 41โยม
2541โอ้โห
40
No, 1998 อืม20 26 27 ปีนะครับ อืม
นานแล้ว
เป็นนี้มาเป็น มาจากวัดปากน้ำภาษีเจริญใช่ไหมครับ
ใช่ ที่นี่มาจากวัดปากน้ำภาษี
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ขอบคุณ
โอเค ให้ลองดูอันนี้มันเป็น
ครับ ปลูกเองเหรอครับ
คือโยมไปถวายแล้วพระปลุกเสกครับ
อ๋อ
ทานเฉยๆอันนี้คือโยมที่โยมเข้ามาทำบุญอะไรเนี่ย ก็ เด็กๆเผื่อเด็กๆจะลองดู
Try, try. Yeah, okay. Give me some.
เอาโยม มาลองนี้ ทานได้ทานได้โยมทานเป็นยา
I like the one here.
ไม่ได้ว่าให้ทานได้อิ่มหรอกก็ให้ลองไป
Sakai, this is apple that already enchanted with Monk Lily. Yeah,
Oh, blessed.
yeah, the breast already.
ให้ เทส
Kopunka.
Mm.
สุกุชิได้อยู่ ดิ
There's some Japanese monk over there. Eddie.
Mm.
ได้
Yeah. Japanese monk.
อืม
แล้วโยมปกติอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตรงไหน
อยู่ที่กรุงเทพครับกรุงเทพ
ไปวัดปากน้ำอยู่
ไปบ่อยเลย <laughs> ชอบ
เนาะ
ไปทำบุญ ปีที่แล้วไปเกือบทุกอาทิตย์นะฮะ
โอ้ วัดเนี้ยก็เป็นวัดที่หลวงพ่อสดท่านตั้งใจอยากจะทำแล้วหลวงพ่อสมเด็จท่านก็มาสร้างนะ อธิษฐานหลวงพ่อสดว่าท่านอยากจะมาสร้างวัดที่ญี่ปุ่น
โอ้
ใช้ที่ญี่ปุ่น
ท่านมรณภาพปีผมเกิดครับ
2503
202นะ ก็ไปไหว้ท่านที่ ตรงนั้นที่เป็นโรงอยู่ชั้นบน
อืมใช่ใช่ใช่ จะอยู่ไกลวัดมาที่กรุงเทพ
ครับได้สนทนากับหลวงพี่ประเด็จนะครับ หลวงพี่ท่านเป็นคนสุพรรณบุรี มาอยู่ที่นี่ได้10 กว่าปีละ แล้วก็ท่านก็ได้ไป วัดหลายแห่งนะฮะ ที่ในญี่ปุ่นแล้วก็ได้ไปเยี่ยม นักโทษ ชาวไทย ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในเรือนจำแล้วก็ ท่านก็ไปเทศนะฮะให้ได้รับความสุขกายสุขใจ สุขกายคงไม่ได้อยู่ในคุกแต่ว่า ท่านก็บอกว่า ส่วนใหญ่คนไทยที่ติดคุก ถูกหลอกให้หิ้วยามาที่นี่ โอเค ทีนี้เราจะเดินเข้าไปที่ เขาเรียกว่าอุโบสถนะ
โบสถ์
โบสถ์ วัดนี้ก็สร้างมาได้ตั้งแต่ปี 2539 นะครับ เป็น วัดที่หลวงพ่อสุข หลวงพ่อมงคลเทพมุนีนะครับ ท่านมีความ ตั้งใจจะสร้างวัดนี้ตั้งแต่ ท่านยังมีชีวิตอยู่ทีนี้ ท่านก็ละสังขารไป เมื่อปี 2502 ปีที่ผมเกิดนะ ทีนี้ก็มี ญาติโยมก็ได้ร่วมกัน สืบสานความตั้งใจของท่าน กันมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็เป็นวัดแห่งแรกวัดไทยแห่งแรกในญี่ปุ่นเลยนะครับ
ตั้งแต่ปี 2539
ว้าว 2539 ซึ่ง
หลวงพี่บอก2540
ก็ 41นะเป็น41แล้วเริ่มสร้าง39แล้วเสร็จแล้ว
อ๋อ ตะกี้เสียง
ตัดเสียงแล้ว ท่านก็หลวงพ่อประเดชก็บอกว่า อยู่นี่นะโยม มันบิณฑบาตไม่ไหว
มันหนาวเกินไป
มันบินไม่ไหว เราก็หัวเราะเวลาสนทนากับท่านก็สนุกดี
นี่ก็ นี่
ทางเข้าได้เหรอ พปร นี่เป็น มีพปรพิไทยของในหลวงร.9ด้วยนะภูมิพลปรเมนทรเข้าได้ด้วย ได้ เข้ามาข้างในแล้วนะครับ สวยมากเลยฮะ ข้างในจะมี พระบรมสารีริสลักษณ์ของ สมเด็จพระเทพ แล้วก็ ในหลวง แล้วก็ปีนี้ก็ไป20นะ ประวัตินะครับ วัดปากน้ำญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่น สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2541 ผูกสีมาเมื่อวันที่ 9-10 เมษายน พุทธศักราช 2548 วัดปากน้ำประเทศญี่ปุ่น เกิดขึ้นด้วยความปรารถนา ของพระมงคลเทพมุนี สุดจันทสโร อดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญประเทศไทย สมเด็จพระมหา รัชมังคลาจารย์ ช่วงสุดประเสริฐปท9เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญประเทศไทย องค์ปัจจุบัน พระภาวนาโกศลเถระวีระอุตรนที รองเจ้าอาวาสนะครับวันนี้ก็จะเป็นป้ายชื่อ ของวัดปากน้ำภาษีเจริญประเทศไทยมีอาจารย์ตรีชาเนียมขำ นายกสมาคมศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำมสจ คุณอาทิตย์คุณพิมพ์ใจมัสุโมโตเจ้าของร้านแก้วใจ และบริษัทพีเคสยามประเทศญี่ปุ่น แก้วใจ restaurant remember we went to eat
Yeah.
she or he or คุณพิมพ์ใจมัสุโมโต donated money to build this แก้วใจ
Gyoja Restaurant?
Yeah.
Owner of Gyoja Restaurant donated money to here.
Her name is พิมพ์ใจมัสุโมโต
Matsumoto.
Yes.
It's common Japanese name.
ต่อไปคุณกฤษณะ คลาคิตะคุณละอองดาวมิซาโกะ นายห้างโกธานี ได้รับอุปการะคุณอย่างยิ่งจากพระท่านศักดิ์ทิพย์ไกรฤกษ์เอกอัครราชทูต ไทยประจำสหรัฐอเมริกา หม่อมราชวงศ์เบญจภาไกร ฤกษ์ พระท่านกสิทธิ์พิรมเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศญี่ปุ่น คุณจินตนาพิรมได้รับการช่วยเหลือ สนับสนุนจากพระเทพมุนี สุชาติสอดศรีปท9นะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญประเทศไทย เจ้าคณะภาค 5พระราชวิริยาลังการ บุญศรีฟักสุวรรณปท4ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญประเทศไทย พระภิกษุสามเณรจำนวนมากท่านที่อยู่ปฏิบัติงานที่วัดปากน้ำญี่ปุ่น มีพระครูสุธรรมวาพิมล หรือสหัส เหมือนทรัพย์ปท3เป็นต้นนะพระภิกษุสามเณรในประเทศไทย ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั่วไปในประเทศญี่ปุ่นและในประเทศไทย นะครับอันนี้บันทึกไว้โดยสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ 21 ตุลาคม 2546
Is she current king's sister?
No, that's Crown Princess.
Oh.
บริเวณทางเข้าประตูด้านตรงข้ามกับ พระประธาน จะเป็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระด้าน ขวามือนะฮะหรือซ้ายมือถ้าเราหันหน้าเข้าหาพระประธาน จะเป็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของ สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์นะฮะพระพันปีหลวงของเรา ทั้งสองพระองค์
อยู่นี่
หลวงพ่อประดิษฐ์ก็บอกว่า อยู่นี่นะโยม มันบิณฑบาตไม่ไหว
มันหนาวเกินไป
มันบินไม่ไหว เราก็ หัวเราะเวลาสนทนากับท่านก็สนุกดี
ก็